ใบไล่ ใบหน่อไม้ไล่ ใบหน่อไม้บงครับ ไม้ไผ่ ไม้รวกนะครับเนาะ ครับ ผมจะกวาดเอาเลยครับบัดนี้ กวาดเอาไปใส่กับโคนทุเรียนครับเนาะ บริเวณใต้ทรงพุ่มนะครับ เพราะว่าให้มันเก็บความชุ่มชื้นหรือว่า เนี่ย มีหลายนะครับเนาะ นี่นะ มีแต่ใบครับเนาะ ใบไล่ ใบไล่ ใบไผ่ครับ มึงเนี่ย เพื่อนๆ พู้นนะ เอาไปใส่กับโคนทุเรียนนั่น เอาไปคลุมไว้ครับเนาะ โอ้ย ทีละปีครับเนาะ มันหลุดร่วง มันร่วงหล่นลงไป มันหล่นลงกะ เฮาก็มากวาดแล้วครับเนาะ ผู้ใดมีอยู่หัวไฮ่ปลายสวนครับ เพื่อนๆ ไผมีอยู่เฮือนอยู่ซานก็เอายัดใส่กระสอบ ใส่ซาเล้งไปใส่ลองเบิ่งเด้อครับ กับโคนทุเรียน พุ้นนะครับ ดินของเขาเนี่ยจะดำเลยครับ ดินของเขาจะร่วนดี เนี่ยครับ ดินของเขาเนี่ย ดินอยู่ใต้หม่องมันร่วงหล่นลงไปเทื่อละปีครับเนาะ ดินจะดำเลยครับ พุ้นนะ เห็นบ่ครับ เฮาไปคลุมต้นทุเรียนสิเป็นจั่งใดครับ มึงแน่ โอเคครับ เดี๋ยวสมเจ้าใส่สอบก่อนครับบัดนี้ ผมต้องหาสอบหลายๆ มายัดใส่เนี่ยครับบัดนี้ หุบเท่าไรครับนี่ เอามือหอบๆ เท่าไรครับนี่ ไปครับบาดนี้ ไปครับบาดนี้เพื่อนๆ ผมจะพาไปเอาไปใส่เหง้าทุเรียนครับเนาะ โคนทุเรียนครับ พุ้นล่ะครับ ทุเรียนไอ้ ผมก็ลงปลูกใหม่ครับเนาะ ได้ประมาณสักเดือนนะครับ เดือนหนึ่งล่ะครับ ก็ใช้ได้เบิดครับ ทุเรียน 2 ปี 3 ปีพุ้นล่ะครับ จนใหญ่พุ้นล่ะ ก็ใส่ไปเรื่อย เขาก็เป็นปุ๋ยหมักในตัวเลยครับ ยามเขาย่อยสลาย ยามเขาเปื่อยเขาผุเนาะครับเนาะ นี่ ไปบาดนี้ นี่เนาะครับ นี่เพื่อนๆ ทุเรียนผมปลูกใหม่ครับเนาะ ต้นทุเรียนครับ ปลูกใหม่ ผมจะเอามา เอามาวางใส่กับนี่นะครับเนาะ คลุมโคนทุเรียนเนี่ยครับ คลุมเหง้าทุเรียนนะครับ เทิงโคกนี่นะครับ เดี๋ยว ผมจะย่างไปพุ้นละครับเนาะ ผมจะไปใส่พุ้นต้นพุ้นก่อนครับพุ้น ผมจะไปใส่ต้นพุ้นก่อนครับ ค่อยใส่ไปเรื่อยครับเนาะ เพราะว่าใบไผ่ใบไร่มันหลายอยู่ครับ เนี่ยครับ อันนี้เพิ่งปลูกใหม่ครับเนาะ ครับ เนี่ยเขากำลังแตกยอดครับ เนี่ย ตัวนี้ ยังบ่ทันถึงเดือนอยู่ครับตัวนี้ เนี่ยครับ ผมจะมาคลุมต้นนี้ก่อนครับ มาวางคลุมต้นนี้ก่อน โอ้ นี่ครับ เขากำลังแตกยอดครับเนาะเนี่ย นี่ก็ปลูกใหม่คือกันครับเนี่ย ปลูกใหม่คือกันครับ นี่ครับ ยอดเขากำลังมาแล้วครับ กำลังแตกยอดแล้ว กะงานถ้าได้ถึงเดือนครับเนาะ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย ครับ คลิปที่แล้วครับเนาะ คลิปที่ผมได้ลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ คลิปที่ผม ที่ลำพันชาดซาแนลนะครับเนาะ ลงคลิปการปลูกทุเรียนนะครับ ครับ คลิปที่แล้วนะ แป๊บเดียวครับเนาะ ครับ นี่ หุบไปเลยครับบัดนี้ นี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเฮารดน้ำครับเนาะ ถ้าเฮารดน้ำหดน้ำเนี่ย เขาจะซุ่มอยู่ได้โดนเลยครับ สังเกตเบิ่งอยู่ใต้แถวกอไม้ไผ่ครับเนาะ เขาจะซุ่มโดนเลย แถวกอไม้ไผ่ไม้รวกครับเนาะ เนี่ย ใส่ส่ำนี้ซะก่อนครับ ไปพุ้นเลยครับ ไปต้นไม้ ไปต้นพุ้นเลยครับ บาดนี้ กระสอบหนึ่งได้อยู่ดอกครับเนาะ สามสี่ต้นอยู่ สามสี่โคกอยู่ครับ เพราะว่ามันทรงพุ่มมันทันได้ใหญ่อยู่ครับ เนี่ย ต้นนี้ อันนี้เป็นเปลือกมะพร้าวแล้วครับ นี่เปลือกมะพร้าวที่ผมลงคลิปที่แล้วครับเนาะ ครับ คือเป็นเปลือกมะพร้าว ก็โอเคอยู่ครับ เก็บความชุ่มชื้นได้โดนครับเนาะ เก็บความชุ่มได้โดนอยู่ แล้วผมก็จะเอาใบนี้ ใบอันนี้วางทับอีกครับเทื่อนึง ถ้ามีหญ้าครับ เฮาก็ลกหญ้าครับเนี่ย ลกหญ้าวางทับครับ วางเต็งไว้ เพราะว่าเวลาลมมาเนี่ย มันสิปลิวหนีครับเนาะ มันเบาครับใบเนี่ย ใบไผ่ใบรวกนี่ครับ ลกเอาหญ้า ถอนเอาหญ้าเลยครับ ถอนเอาหญ้าวางเต็งไว้ ทับไว้ นี่เด้ สวนใดเพื่อนๆ นี่มีอันหญ้าผักบุ้งครับเนาะ เป็นยางนี่ ก็ถอนเอาเลยครับเนาะ ลกเอาถอนเอา เต็งไว้ครับ ครับ เขาก็สิบ่ปลิวหนีครับเนาะ ใบไร่ ใบไผ่บ่ปลิวหนีครับ ต่อไปย่อยสลาย มันเน่ามันเปื่อยครับเนาะ ดินก็ดีขึ้นครับเนาะ ดินก็งามครับ เนี่ย ครับ พุ้นละ ย่างไปเรื่อยครับ เอา บัดนี้เพื่อนๆ คลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนครับเนาะ คลิปนี้ครับ ครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ